เล่นท่าให้มันได้ให้มันกระชับแต่นี่ก็ไม่ได้ซีเรียสไงว่ามัน แล้วแต่ความชอบเพราะว่านี่ไม่ชอบออกกำลังกาย ก็เลย ไม่ได้เล่น หรือบางคนมีตังค์หน่อยก็ไปใช้เครื่องค่ะเครื่องกระชับ คณิ้งนะโอเคนะอะไรเงี้ย แฟนคลับที่เขาชื่นชอบแอนกับพี่บอยอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบอ่ะโอเคการันตีเพราะแอนบอยการันตีแล้ว ก็จะช่วยสนับสนุนไปด้วยเลย โดยที่ยังไม่ต้องพยายามอะไร มันเหมือนกับเราการันตีใครสักคนที่อ่ะกาฟิลนะ อันนี้คือพระเอกเด้อพี่น้องสนับสนุนเด้อซอยกันเด้อ นี่เสีย แฟนคลับก็จะโฟกัสที่กาฟิล แล้วกาฟิลก็จะ มีแฟนคลับมีฐานแฟนคลับ โดยปริยาย จากเรา ใช่ แต่งบัดนี้แต่งเฮาแต่งจนศูนย์เมื่อคืนนี่ ใช่ อันนี้เอาไว้เป็นไม้สุดท้ายดีกว่า ไม่ต้อง ไอ้นี่หรอก บางที่จักแมนบ่แมนส่วนมากมันจะเป็นแบบแฟนคลับคนอื่นหรือเปล่าคะแม่ แฟนคลับแบบ มันเข้ามาแย่ไหมมาถามว่าเอ้าไม่ขายของช่วยน้องหรอหรืออะไรอย่างนี้หรือไหม แฟนคลับที่ไม่ใช่แฟนคลับอะชอบเปรียบเทียบเด้ มากเปรียบเทียบกัน นี่เวลานางได้ยอดนางก็จะส่งข้อความมาวันนี้ได้ยอด 142,000 บาทค่ะแตก 300,000 แล้วเนี่ยคณิงนางก็จะส่งเข้ามาหาหนูตลอดนี่ ไม่ได้มาขอร้องเราแบบพี่ช่วยหนูหน่อยไม่มีแต่ปรึกษามีแต่ถามว่าเฮ็ดอีหยังแบบใด
เราเป็นของแม่นะลูกโอเคครับพ่อ
ใช่ค่ะพี่เอก็ดีมากๆเลย ผมพี่แอนเป็นอะไรโอ้ผมพี่แอนทรงอะไรพี่แอนให้เขาสไลด์ค่ะเพราะว่าพี่แอนใส่ hairpiece มันจะได้สไลด์ออกไปเยอะมากเลย ใส่ hairpiece จะได้ไม่โป๊ะไม่ได้เป็นชั้นสไลด์เฉยๆก็หนีบ
แม่จ๋า
น้องเข้าใช่ค่ะก็
จ๋า หนูไม่มีพี่
เรียนแม่ลูก
พี่อยู่นั่น
แต่เก่งเก่ง ใช่เก่งแล้วก็ขอบคุณพี่ๆด้วยค่ะที่ช่วย support น้องด้วยอันนี้พอเอาเข้าจริงเข้ากองใหญ่วัน final นี่ยังไม่รู้เลยจะได้ไปดูหรือเปล่านะ
พี่มาแล้ว พี่ไงพี่บี ส่งมาให้ลูกไง หนูไม่เอาไปกับเอาพี่บีอันนี้ เอาพี่บีชอบลูกเหรอ
ขอวิธีลดน้ำหนัก จะว่าไงอะ ตั้งเอียงเหมือนบันนี้เมื่อคืนนี่แม่เนี่ย ทำไมไม่ขึ้นไลฟ์ขายของช่วยน้องหน่อยคะพุ่นน่ะแต่ยังเอา โอ้ย ก็ให้เขาอัน ได้มีช่องว่างของเขาเนี่ย หรือบางคนเนาะเขาจะคิดว่าขนาดบอยขึ้นแล้วทำไมแอนไม่ขึ้นจังสิแม่ คือไม่ต้องสงสัยไม่ต้องคิดอะไรจริงๆอ่ะหนูไม่ได้อยากให้ทุกคนแบบไปคิดแทนนะแม่ไม่ต้องไปคิดแทนเขาหรอกเขาจะทำไม การดูโซเชียลมันต้องยุ่งยากขนาดนี้เนาะ มีแต่ไปคิดแทน
แม่
จริงๆมันก็ไม่ผิดหรอกถ้าสมมติว่าขึ้นช่วยน้องเพราะว่า มันก็แล้วแต่ความสามารถแต่ละคนเนาะใช่ไหมที่จะ คิดออกมาว่า ท่านจะใช้ อะไรเพื่อที่จะแบบทำให้ได้ยอดจังสิไหม แต่มันก็ดูรู้สึกว่ามันง่ายเกินไป ง่ายเกินไปเพราะว่าจริงๆแล้วเราก็อยากให้น้อง โชว์ศักยภาพตัวเองด้วย ว่ามันทำได้ ฉันก็ทำได้มันภูมิใจมากกว่าเลย เหมือนอย่างของพี่นี่สมมติว่าเอาเราการันตีไปแล้ว
เห็นไหมหัวขาดเลย
การันตีไปแล้วว่า
หัวขาดเลยค่ะแม่